รถไถดันตอไม้ค่ะทุกคน ตอไม้ข้างทางนะคะ ข้างถนนทางมาไร่นะคะ เดี๋ยวไปดูด้านหน้ากันค่ะ โอ้ ทุกคนนี่ขนาด M หนึ่งศูนย์แปด นะคะ โอ้ เป็นตอไม้สักเก่านะคะ ออกแล้วทุกคน โอ้โห ไม่ธรรมดานะคะ M หนึ่งศูนย์แปด นี่ค่ะ เดี๋ยวขอไปดูด้านหน้านะคะ เปลี่ยนมุมนี่ค่ะทุกคน สำหรับพี่บิ๊ก M หนึ่งศูนย์แปด ค่ะงานนี้ หมูหมูเลยนะคะ นี่ก็เป็นถนนทางเข้าไร่อ้อยของเรานะคะ ทางด้านขวามือทางด้านซ้ายมือเป็นไร่อ้อยของเราค่ะทุกคน ช่วงนี้หน้าฝนวัชพืชก็จะเป็นอย่างที่เห็นเลยนะคะ เขียวงามดีจริงๆค่ะวัชพืช และที่สำคัญตอ เจอหนึ่งตอแล้วค่ะ ที่สำคัญเติบโตเร็วด้วยค่ะ ตอไม้เยอะมากเลยนะคะ ต้องวิ่งอย่างระมัดระวังค่ะ เพราะว่าถ้าไปเจอตอแล้วกระแทกรุนแรงก็จะเป็นผลเสียนะคะ กับรถแล้วก็กับคนขับด้วยค่ะ เจอตอได้ทุกคนแต่เราต้องรู้จังหวะนะคะ เราต้องรู้ว่ามีตอไม่ใช่วิ่งมาอย่างเร็ว อย่างแรงแล้วเจอตอปักเขาให้แบบนี้ไม่ได้นะคะ โหทุกคนอันนี้ไม่ได้ค่ะ อันนี้ตอใหญ่ค่ะ อันนี้ตอใหญ่ ไม่จำเป็นก็ไม่เอาออกนะคะ ต้องดูความจำเป็นด้วยค่ะ มากน้อยแค่ไหนนะคะ บางทีไม่จำเป็น เรามาดันก็ เขาเรียกว่าเสียเวลาแล้วก็เสียน้ำมัน แต่ไม่รู้นะคะว่าพ่อใหญ่จะเอาออกไหมนะคะ โอ้โห พ่อใหญ่ด้วยค่ะทุกคน เห็นมีอะไรเกะกะหน่อยไม่ได้นะคะ ทางเข้าไร่เข้านาต้องกว้างไว้ก่อนนะคะ โอ้โหพ่อใหญ่ ใช่หรือพ่อใหญ่ใช่หรือ เพราะว่าเราต้องคำนึงถึงค่ะ เวลาที่เราเข้ามา อ่ารถบรรทุกสิบล้อพ่วงนะคะ เข้ามาลากอ้อยนะคะ ต้องสะดวกสบายนะคะ โอ้ทุกคนพ่อใหญ่ไม่เอาไว้นะคะ พ่อใหญ่เอาออกนะคะ ตอไม้ค่ะ เออทุกคน มาทุกคนนี่แหละค่ะ ฟืนหน้าหนาว เดี๋ยวพอเข้าหน้าหนาวต้องมาขนเอาฟืนที่เห็นนี้นะคะ อ่าเอาไปจุดนะคะ ให้สัตว์เลี้ยงค่ะ เขาจะได้มีความอบอุ่นนะคะ ช่วงฤดูหนาวค่ะ m หนึ่งศูนย์แปด เอส ดันตอไม้ค่ะ เป็นยังไงคะทุกท่าน เจ๋งไหมคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปของเรานะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกคำแนะนำติชมนะคะ คลิปนี้ก็ขอลำลาทุกท่านไปก่อนนะคะ สวัสดีมีความสุขทุกบ้านค่ะ บ๊ายบายค่ะทุกคน ขอบคุณค่ะ